สวัสดีค่ะจ้าจ๋านะคะพริมรัตนาเดชอุดมค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสโมสรภาษีเด็กดีทั่วไทย RD Youth Club ตอนปฏิบัติการเด็กดีมีภาษีค่ะ ก็คือรู้สึกเลยว่า เอ๊ะทำไมเด็กๆเขาถึงเป็นกลุ่มเป้าหมายในการที่ต้องดูเรื่องภาษีขนาดนี้ แต่พอได้มาเจอน้องๆที่โรงเรียนสายน้ำทิพย์นะคะ ก็รู้เลยว่าการที่กรมสรรพากรเนี่ยเลือกเอาเด็กเป็นกลุ่มเป้าหมายก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วค่ะถือว่าเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กไทยนะคะ เพราะว่าเด็กในวันนี้จะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า เขาจะได้มีความคิดว่าวันหนึ่งถ้าเขามีรายได้ขึ้นมา เขาก็ต้องเสียภาษีให้รัฐเพื่อชาติบ้านเมืองของเขาเองค่ะส่วนตัวเจ้าจ๋าเองแล้วนะคะแต่ก็ เสียภาษีอยู่แล้ว แล้วก็อยากให้มีโครงการนี้กับเด็กๆทั่วประเทศ แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้ครับก็ดีใจครับที่ได้มา เป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานในวันนี้นะครับ เพราะว่าคิดว่างานนี้นะครับเป็นงานที่มีประโยชน์มากๆนะครับก็เรียกว่าเหมือนกับการปูพื้นฐาน ความรู้เกี่ยวกับการเสียภาษีหรือว่า เรื่องของภาษีตั้งแต่เด็กๆนะครับผมว่า มันเป็นการปลูกฝังที่ดีนะครับ เพราะว่าน้องๆเนี่ยก็เออโตไปเนี่ยก็จะได้รู้มีความรู้พื้นฐานว่าเออการเสียภาษีเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็เห็นน้องๆเขาเล่นสนุกกันก็มีความสุขไปด้วยนะคะ ควรจะมีต่อไปค่ะเห็นคำว่าตอนบนนั้นก็รู้เลยค่ะ ต้องมีต่อไปแน่นอนเลย